สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive นะครับ ในโหมด Raid Boss นะ สัปดาห์นี้ก็เป็น Raid Boss Binah กลางแจ้งนะครับ เป็นสัปดาห์ที่ Binah มาพร้อมกับโหมด Torment ด้วยเนาะ อ่า สุลต่านเอยวานเอยก็คงจะลงโหมด Torment ส่วนตัวผมก็ไม่ลงนะครับ ไม่ไหวแน่นอน ตัว damage น้อยเกินไปนะครับ ส่วนระดับ INSANE เท่าที่ดูข้อมูลมา ก็ถือว่าแข่งกันทำเวลา มากๆ วัดกันที่ช่วงเสี้ยววินาทีแล้วนะครับสำหรับ หนึ่ง ทีม มีโอกาสที่ว่าจะบีบให้ระดับ Extreme เนี่ยตก top หมื่นได้ เพราะฉะนั้นใครที่ยังอยู่ในระดับ Extreme ก็บีบตัวเองขึ้นมา INSANE ได้แล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่พยายามทำอยู่นะครับ อาจจะไม่ต้องจบทีมเดียวก็ได้นะสำหรับ INSANE พยายามจบให้ได้ก็เพียงพอนะครับ จะได้ไม่ตกช่วง top หมื่นนะ ส่วนทีมในรอบนี้ที่ใช้จะเป็นทีมไหนไปดูกัน สำหรับทีมที่ใช้นะครับก็จะเป็นทีมมิกะนะเป็นตัว damage หลักอยู่แล้วนะครับ มีอาคาเนะมีมากิที่เอามาลดเกราะนะครับ อุ้ยเอามาลดค่า cost ของมิกะล้วนๆเลย และสอง special อย่างอาโกะและก็ฮิมารินะครับที่เอามา boost damage ให้กับตัวมิกะอีกเช่นเคย เป็น combo ที่ทุกคนน่าจะคิดกันได้หลังจากมิกะเข้าตัวเกมมานะครับ อ่าสำหรับทีมก็จะมีเท่านี้นะ เริ่มมาเราทำการลดเกราะก่อนเลยนะครับ เพื่อให้ตัวละครอื่นๆเนี่ยสามารถยิงเข้าด้วยนั่นเอง จากนั้นเอาอุยมาลดค่า cost ของมิกะให้เหลือ สาม แล้วก็ใช้หลักสูตรเดียวกับอิโอริเลยนะครับ ก็คือ ยิงมิกะแล้วก็ buff แล้วก็จะได้ยิงมิกะอีกรอบในหนึ่งรอบ buff นั่นเอง อ่า phase แรกมันก็จะข้ามไป phase สองทันทีนะครับ ถ้า damage ถึงนะ เอาจริงๆรอบนี้ผมยิง damage ได้น้อยมากด้วยนะครับ จะดีกว่านี้ถ้ามันเหลืออยู่ สองล้านห้า แต่นี้ damage ค่อนข้างแกว่ง จากนั้นก็ buff มิกะทุกอย่างลดเกราะอะไรให้เรียบร้อย ก็ยิงปกติเลยทีนี้ ที่เหลือก็ อยู่ที่เวลาแล้วว่าคุณทำเวลาได้ไวขนาดไหน ถ้าเป็นไปได้คือจะปิดตั้งแต่เฟสสองแล้วนะครับ แล้วเวลามันจะดีมากๆนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ raid boss ในครั้งนี้
み、皆さん、お疲れ様でした。
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ raid boss Binah INSANE ในรอบนี้ ซึ่งทีมที่ผมใช้เนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับที่ทุกคนตีและได้อันดับต้นๆณตอนนี้นะครับ ส่วนมันก็จะมีบางทีมที่เปลี่ยนจากอุยมาเป็นตัวเชริโน่แล้วก็ใช้ฟูกะปีใหม่ นะ เนื่องจากว่า ทีมที่เขาใช้เนี่ยคือเน้นเร่ง cost ด้วยให้วนมิกะได้บ่อยกว่านั่นเองนะครับประมาณนั้น แต่สุดท้ายแล้วมิกะก็ต้องไปวัดดวงกับตัว ค่าความเสถียรอยู่ดีนะ แล้วก็ค่าความแม่นยำด้วยนะครับเพราะว่า raid boss ระดับ INSANE ของบีน่าเนี่ย คือเขาจะมอบ debuff สองอย่างก็คือลดค่าความเสถียร ทำให้ damage เราแกว่ง แค่นั้นไม่พอลดแม่นยำเราอีก และตัวละครอย่างมิกะเนี่ย damage มีแต่ค่าความแม่นยำต่ำอ่าก็เท่ากับว่าเราต้องมาลุ้นดวงสองอย่างคือค่าความเสถียรกับค่าความแม่นยำนะครับว่าจะทำให้มิกะของเราเนี่ยปิดบอสได้ไวแค่ไหนนั่นเองนะครับ ส่วนที่เหลือก็ ไม่น่าจะมีทีมอื่นแล้วอ่าทีมนี้เขาเอา โนอามาแทนตัวของอาคาเนะ เนื่องจากว่ามีการลดเกราะเหมือนกันเนาะอ่าค่า cost แพงกว่านิดหน่อยแต่ก็ถือว่าเอามาแทนที่กันได้นะครับ แต่ส่วนตัวเชียร์อาคาเนะมากกว่านะเพราะว่าอาคาเนะเนี่ยค่า cost ถูกกว่า แล้วก็ประโยชน์มันแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยระดับหนึ่งอันดับหนึ่งนะตอนนี้เนี่ยก็แตะยี่สิบหกล้านไปเป็นที่เรียบร้อย นะ ก็ถือว่าแข่งกันดูเดือดนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืม พยายามดันตัวเองให้ขึ้น INSANE ได้แล้วนะ ใครที่ยังไม่ไหวไม่ต้องฝืนแต่ใครที่คิดว่าตัวเองไหวแล้วแต่ไม่อยากเล่น พิจารณาตัวเองได้แล้วนะครับว่าตอนนี้คุณอาจจะตก top หมื่นก็เป็นได้นะ ปัจจุบันที่ผมเล่นตอนช่วงเกือบเกือบตีสามนะครับมาดูระดับ Extreme ว่าจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ตอนนี้ยังอยู่หกร้อย เจ็ดร้อยประมาณนี้ แต่เดี๋ยวตอนเช้าน่าจะตก เยอะมากๆแน่นอนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย